Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT ROBLOX นะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า a bizarre Day นะครับผมนะก็เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับทางผู้สร้างนะครับผมได้ทำการปรับความสมดุลนะครับของ stand ทุกตัวเลยนะฮะอย่างเช่น Made in Heaven นะครับสกิล F นะครับรู้สึกว่าตอนเขาใช้สกิล F เนี่ยจะมีการพลาดบ้างครับหรือแบบ bug ไม่โดนนั่นเองนะตอนนี้เขาปรับให้มันโดนแล้วนะครับผมไหนใช้โชว์ดิเนี่ยทะลุมาเลยตัว F เนี่ย ใช้มา Made in Heaven ทะลุมาดิสกิล F มาเลย เห็นไหมครับก็จะโดนง่ายขึ้นนะครับผมนะก็จะไม่ค่อยมี bug แล้วเนาะแล้วก็สกิลต่อไปนะครับเป็นเอ่อไม่ใช่สกิลดิ stand ต่อไปก็จะเป็น Star Platinum Stone Ocean นะครับผมก็จะถูก buff นะครับไม่ตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นนะแบบนี้เลยตีมา เห็นไหมดูดิตีโคตรเร็วนะครับผมรู้สึกมีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับผมพอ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 เดี๋ยวกูตายนะครับความอึดผมระดับ A เนี่ยนี่ต่อยรัวมากเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็น Star Platinum Over Heaven นะครับผมเขาบอกว่ามันจะโดน buff สกิลของ Over Heaven เนาะสกิลพวก โอ เอช อะนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากครับสกิลนั้น แล้วก็ Star Platinum The World นะครับผมจะถูก nerf นะครับจากจุดเวลา เจ็ดถึงแปด วินะครับเป็น สี่จุดสี่ถึงห้า วิเท่านั้นนะครับผมนะจัดไปอยู่เวลามา จากสกิลไอไม่ใช่เด็กจากเวลา เจ็ดถึงแปด วินะตอนนี้ nerf เหลือแค่ สี่ถึงห้า นะครับนี่ดูดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บอ้าวหยุดนานเกินโอเคนับไวเกินนะแล้วก็สกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นชีฮาร์ดแท็กนั่นเองนะถูก buff นะครับผมนะปล่อยมา ตัวที นี่ครับผมชอบมากเลยนะผมเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยชีฮาร์ดแท็กนะครับมันจะเอ่อค่ามันจะทำการทำ damage ผู้เล่นต่อเมื่อผู้เล่นเคลื่อนไหวนะครับผมนะเห็นไหมถ้าเราเดินเห็นไหมถ้าเราเดินเนี่ยมันก็จะเดินไล่ยิงไล่ยิงแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะถ้าเราเดินใกล้มันเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับมันจะทำการ stun เราเว้ยเห็นปะ เห็นไหม แบบนี้นะครับผมโอเคเก็บได้เลยอ่าแล้วก็ Tusk Act Four นะครับผมนะก็จะโดน buff ให้โหดขึ้นนะครับ นะรู้สึกว่า Tusk โดน buff โดน nerf โดน buff บ่อยบ่อยมากเลยนะเนี่ยครับโอเคต่อยนี่เลยเห็นไหม ตีโคตรมันแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมนะก็โดน buff นะใครที่ใครใครที่ยังมี Tusk Act Four อยู่ก็สามารถเอามาเล่นกันได้นะเพราะว่ายังกลับมาโหดแล้วนะครับผมนะโอเคมันอยู่ที่คนเล่นนะอยู่ที่คนชอบด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวคอมเมนต์แบบเลอะเทอะอีกนะแล้วก็เอ่อเพิ่มสกิลอ่าไม่ใช่ดิ New Teleport ของ Star Platinum Stone Ocean นะครับผมลองกด V มาดิกด V วาร์ปมาตามเมาส์ cooldown เหรอนี่แบบนี้เลยนะครับจะวาร์ปแบบนี้เลยนะ เหมือน Star Platinum อ่า The World เลยนะ แล้วก็โมเดลใหม่ของ Shadow the World นะครับผมนะ ก็จะเป็นเวอร์ชันสีเหลืองนั่นเองนะ เอา Shadow มาหน่อย โอเคนะครับ โมเดลใหม่ของ Shadow the World นะครับ มันก็เหมือนโมเดลเก่าว่าวะ เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย เหลืองประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เห็นไหมอืมแล้วก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับผมนะ ก็ทางแอดมินเนี่ยเขาได้ทำการแก้บั๊กเล็กน้อยของ Star Platinum Stone Ocean นะครับผมนะเขาว่าสกิล E มัน โอ พี เกินไปเนาะ ก็รู้สึกว่าจะตีรัวกว่าเดิมมั้ง เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าสภาพอากาศหิมะตอนมันตอนขึ้นน้ำแข็งปั๊บแม่งน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งด้วยเว้ย อะไรกันนี่ เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันตอนนั้นน่ามันน่าจะโกงกว่านี้เว้ย เพราะว่าเอ้า มันน่าจะโกงกว่านี้อ่ะ ลองกดสกิล E มาใหม่หน่อย สกิล E มาเออ ต่อยรัวกว่า Star Platinum The World แน่นอนครับคำพูดผมกล้าพูดเลยไหน Star Platinum The World ลองต่อยมาดิ วัดความเร็วกัน อ๋อ ลืมไปไม่มี ขอโทษขอโทษ <laughs> เขาเปลี่ยนอันนี้มาเมื่อกี้นะครับ โอเค ก็คลิปก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมาแจ้งอัปเดตความสมดุลของ map นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมถึงสุดไลค์กันด้วยละกันนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ See you again next time ครับผม เจอกันครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมอีกรอบนึงนะครับ ไปแล้วเด้อ จุ๊บจุ๊บ
Yeah. 疲れたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブか今 dance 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 僕たちは今だにいたいその目。